เฮ้ย ทีมเหมือนกับเราเลยนี่หว่า เหมือนกันเป๊ะ
<laughs> 我が怒りを知れ。次元の違いを教えてやろう。
ฮึบ สไตล์ไปเลย โอเค เขาสลับซามัสมาตัดคิเรานะ บลาสแป๊บ โดน อยู่นี่เกตเต็ม ขาด ลูกแก้วหนึ่ง
自ら懺悔の時だ。
ยังไม่ขึ้นมือ โอ้โห การ์ดฟ้า2ใบ หลบ บลาสไปครับ
ほら、
โดน cover change พิเศษ
無駄だ。
ไม่เข้าเลย โอ้ เสียลูกแก้วอีก ฮึบ น่าจะได้ Rising ดันละ ถ้าฆ่าซามัสได้ก็ได้เกตหลบกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะ โอเคเขาเดาได้ แย่แล้วกู ปึ๊บ ยังได้อยู่ ถ้าโดน เขาเปิดคอมโบน่าจะโดนเขาไลซิ่งรัดคืนนะ
懺悔の時だ。
ฮึบ โอ้โห เรียบร้อยว่าเรียบร้อย <laughs> มันยัง ไม่ได้ใช้การ์ดเขียวหรือเปล่าเกมนี้ ตายก่อนเฉยเลย เกมนำอยู่ดีๆ กลายเป็นเกมตามเฉยเลย
ザマスよ、あそ。
ฮึบ โอ้โห บาสเต็มมือเลย มาอีกแล้วครับซามัส
ほら、
โดน cover change โอเค
無駄だ。
เกตหลบกลับมาทันครับ โอเค ได้ไลซิงรัสอีกรอบหนึ่งอะ ผมต้องตอนแรกกะจะเคลียร์การ์ดบนมือนะ แต่ว่า ยิ่งเราเคลียร์เยอะซามัสมันยิ่งเปลี่ยนตัวไวกลับมา โอ้เดาสอง <laughs> ไอ้มันเดาสองครั้งติดในเกมเดียว อ๋อสวยแล้วกู โอ้โห cover ผิดด้วย แล้ว unique gauge ของเขาจะเต็มนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวลงมา ฮึบ โอ้โหโดนต่อเนื่องครับ ว่าไปแล้วเกมนี้ โอเค ไม่ติดชานะ เรามี ultimate skill อยู่ครับ กดใช้ไปเลย
神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。
โอ้โห ไม่ตายอ่ะ หลบผมใช้ Ultimate Skill ไปแล้วกันนะ ผมจะทำ damage อีก2ตัวที่อยู่ข้างนอกด้วย ดีกว่า เอาไปเก็บไปใช้แล้วแม่งใช้ไม่โดน <laughs> อ๋อ ตายไปก่อนได้เกณฑ์หลบมาใช้อีกรอบนึง
滅びの時だ。
มันมี Rising Rush อีกรอบหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ เก็บกันไวเหลือเกิน โอเค เก็บ unique gauge ให้เต็มก่อน เอ้า สลับตัวมาตัดคีนะ ไม่เป็นไร เราฟื้น unique gauge ก่อน ได้คีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนตัวออก กด Main Ability ครับ
散るがいい。断罪しろ。
เกือบสวยละ คิดว่าไม่ไหวตอนแรก โดนเดา Rising Rush ได้2ทีเลย
神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。
เหลือตัวเดียว โอ้โห การ์ดเขียวผมร่วง เรียบร้อย น่าจะตุยแล้วแหละ อีก3ใบน่าจะเต็ม unique gauge เรา ใช้ Blast ไปนะครับ เพราะว่า unique gauge เรามันจะ ปลดล็อก จากการใช้ Strike Art นะครับ โอเค
断罪しろ。
神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。
อ่าฮะ
今の俺は人間風情がたどり着けない場所に。
ตึงจัด แบบเดิมแล้วกัน
<laughs> 我が怒りを知れ。神に抗う罪人が懺悔の時だ。
โหเขาไม่ขยับเลยวะ เสียเกตหลบครับ ฮึบ มีการ์ดเขียวหรือเปล่า ทรงนี้น่าจะมีการ์ดเขียวโอ้โหไม่ใช่มันสวนมาเลย คำนวณผิดพลาดนะ เข้มจัด โอ้โหผมสลับผิดจังหวะไปซะแล้ว เขามีการ์ดฟ้าอยู่ในมือนะ เชื่อแม่งนิ่งเกิน โอเค ตอนนี้เราถ้าเก็บไลซิ่งรัดได้เกมจะนำนะเพราะว่าเราต่อคอมโบช่วงเวลานี้ อีกลูกเดียวครับ โอ้โห ลูกแก้วไปไหนเนี่ย จั่วขึ้นมา2ใบหายไปหมดเลย ไม่เป็นไร โอ้โหลูกแก้วอยู่เลยเฮ้ยลูกแก้ว หายไปไหนลูกหนึ่งวะโอ้โหมันคนขึ้นมาได้แล้ว ลองรีการ์ดดูครับ ฮึบ
懺悔の時だ。
เอ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยติดชาเว้ย โดนกู บลาสไปครับ มาจัวลูกแก้วเฮ้ย <laughs> ลูกแก้วที่หายไป เฮ้ยมันนานไปแล้วเนี่ย ปกติมันครบตั้งนานแล้วนะโอเคกูโดนล็อกไลซิ่งรัดอีกยังไม่ได้กดใช้ไลซิ่งรัดอีก ฮึบ กัดเขียวหรือเปล่า โอเคชนหมัดกันก่อน โอ้แย่ละ927สลับ
このめ
แต่ว่าความสามารถในการกัน cover change ยังอยู่ฮะ สลับซามัสอีกทีหนึ่งเพื่อตัดคีย์เขานะ ว่ากูโดนไลซิ่งรัดก่อนแน่เลยผมได้ต่อคอมโบบ่อยกว่าเขาอีกนะอ้าวลูกแก้วกูหายแล้ว <laughs> เหม็นจัด
お前で逃がさん。受けるがいい。我が刃。
โอ้โหเขานิ่งมาก โยนการ์ดฟ้าไปจังหวะไกลไม่โดนเลยสักใบ โอเคได้เกณฑ์หลบมาอีกรอบหนึ่ง กลัวตานี้ไม่ได้ Rising Rush แน่ โอเคมาแล้ว สักทีเถอะ โอ้โห <laughs> 100 วิเกือบ100 วิ อ่ะได้ครับ เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม กวักมือเด้ กวักมือล่อซื้อ ตัด การฟื้นฟู แบบ 100% โอเคสไตล์ไปก่อนครับ น่าจะจบเกมแล้ว ผักสุ่มจั่วการ์ด1ใบ ตายพอดี โอเค GG ครับ
これで終わりか。
ดาวอย่างแน่นเลย
我が怒りを知れ。怒りをパワーに変え、
จั่วการ์ดฟ้าก่อนเลย
懺悔の時だ。
โอเคคนละใบฮะโอ้ยของผมตกนี่ไง สลับตัดเกตหลบ ได้เปิดคอมโบก่อนได้เก็บลูกแก้วก่อน ตอนนี้เป็นเกมใครเก็บลูกแก้วก่อนชนะนะ ด้วยความสามารถในการ Rising Rush แล้ว ฆ่าเขาได้เลยนะ โอเคยูนิเกตเขากำลังจะเต็ม ผมอาจจะต้องสลับโรเซเอาคีเพิ่มมา ลำต่อเนื่อง
無駄だ。
การ์ดฟ้าด้วย โอเค เราเสียการ์ดฟ้าฟรีใบหนึ่งครับ โอเคได้ลำต่อครับ สลับกับบลัสอาร์ตแล้วกัน บิโจลงมากัน cover change สวยครับโดนล็อก Rising Rush อยู่ตอนนี้ ลำรอ โอเค Rising Rush มาแล้ว กดเลย การ์ดเขียวครับ เฮ้ย ตีไม่อยากจะเข้าเลยขนาด ยกเลิกแพ้4นะ
自ら
Blast ครับ โดน เฮ้ยไม่ได้ว่ะ จะตัด combo เขาสวนเลย เอาสามารถมารับ damage เลยแล้วกันครับ เผื่อโดนติด paralyze จะได้เปลี่ยนออก
とどめを刺すのはこの私だ。
ต่อยทิ้งไป ผลักดิจังหวะนี้ blast ครับ โอเค สลับต่อการ์ดเรื่อยๆ ผมจะทิ้ง Ultimate Skill เลยแล้วกันนะ ทำ damage หมู่แล้วก็ เอ้า เปลี่ยนตัวฮะ ฝั่งนี้ ยิงนะ โอเค แรงอยู่ โอ้ย หลบได้ดีฮะ ยูนิเกตเขาก็เต็มเหมือนกันนะ การ cover change พิเศษ
神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。
เกือบ สตาร์ทไปครับ blast ผลักอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อการ cover change พิเศษของเขา เพื่อเขา cover ลงมา โอเค จังหวะนี้ก็ได้ลำต่อเนื่อง การ์ดหมด blast ซ้ำ โอเค อีกใบหนึ่งสวย สลับโรเซ่ครับ มี ultimate skill อยู่ในมือ กดไปเลยครับ
バナと血で断罪しろ。神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。懺悔の時だ。
ชึบ เรียบร้อย GG ครับ
断罪しろ。神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。愚かな人間には死こそが恵み。